Hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. No, it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this,
กินดีๆนะ
but tomorrow is
เสียวมาก
another day. And I will do anything, I will do anything to get your love.
กลัวละ
Hey, won't you pour me another? I'm going in.
300 ขั้น เอง
So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. Because it's on. Ooh, ooh. Keep my fingers crossed. Oh yeah, it's on.
อุทยานป่าไม้อ้ายจ้ายค่ะทุกคนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ตอนแรกเนี่ยตัดสินใจกับเดอะแก๊งแล้วว่าเอ๊ะจะข้ามหรือว่าจะไปดีนะคะ สุดท้ายตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ บอกเลยว่าแบบตัดสินใจไม่ผิดเลยเพราะว่ามันสวยมาก
อันนี้คือสะพานอะไรนะไต่ริมเขา ก็คือเดินแบบเดินริมเขาเลยทุกคนมันเลิศมาก อุ้ย
เราเกือบจะข้ามโปรแกรมทัวร์นะจุดตรงนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า
ว้าวสวย
พี่ไกด์เนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะข้ามไปจุดอื่นหรือว่าเราจะลงจุดนี้นะคะแล้วเราก็ตัดสินใจลงมานะคะก็จะมีคณะทัวร์อีกครึ่งหนึ่งที่เราอยู่บนรถแล้วก็ครึ่งหนึ่งก็คือเดินลงมานะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกมากๆที่เดินลงมานะทุกคน
ก็คือฟ้า ดูดีมาก เขียวชอุ่ม เย็นนะ ไม่ร้อนนะ
เย็นเย็นเย็นเออตอนแรกนึกว่าจะร้อน
ตอนที่เรามานี่คือเรามาช่วงปลายหน้าร้อนแล้วกำลังจะเป็นต้นฤดูใบไม้ผลิ
I've been dreaming about a life, a house, a dog, the whole shebang.
ถ่ายรูปอย่างเดียว
จริง อันนี้เห็นด้วยมาก
มึงดูตรงนั้นดินี่ตรงนี้คือมุมสวยเวอร์
มาก
เหมือนอันนี้เลย เหมือนต่างประเทศเลยมึงดู
เออ
ไปค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์เวอร์อะ
เออ นี่ เออ ไป อยู่ตรงนี้
So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. Oh, hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck. Oh, yeah, gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love, turn up the love. Because it's on. Ooh, ooh, I keep my fingers crossed. Oh yeah, Song. Ooh, oh, oh. Let's turn up the love. Da-da-da, da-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 da, da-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 da, da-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 da, da-da-da-da. Let's turn up the love.
แต่ตรงนู้นมุมนู้นก็คือ stunning สุด ตอนนี้คือกำลังจะเริ่มเหลืองละกำลังจะใบไม้
前面快到那个
กำลังจะเป็นส้มจะเป็นแดง
玻璃桥了。
แต่เรากำลังมาช่วงกำลังจะเหลือง สวยอ่ะอู้หู แอบเสียวนิดหน่อย
ชาร์ปชาร์ป
ทุกคนเดินมาถึงจุดนี้แล้วก็สวยมากอย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอเลย ในวิดีโอสวยเท่าไหร่ของจริงสวยกว่าเป็นร้อยเท่านะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาแบบว่าใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว พอเจอสะพานแก้วนะคะ ก็จะเท่ากับว่าเราใกล้จะจบเทรลนี้แล้วนะคะ
ตอนเดินเดินได้ตอนขึ้น ตอนกลับกลับไม่ได้หันหน้ามาหน่อย <laughs>
We're in trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel like calling at midnight. You got the best of me. You got
ไม่รู้จะให้คำพูดว่ายังไงดีค่ะ นอกจากคำว่า ว้าวว้าวว้าวค่ะ เป็นสะพานที่ใหญ่มากนะคะ เป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกด้วยทุกคน คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเราเดินไปตรงสะพานแล้วเราจะรู้สึกเสียวขนาดนี้นะคะ แต่มันเสียวมากทุกคน ด้วยความที่ข้างบนนะคะ มันจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วจะรู้สึกถึงแบบถึงแต่สะพานอะไม่ได้สั่นเลย แต่เรารู้สึกเสียวไปเอง เนื่องด้วยโครงเหล็กอะอย่างที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลย โครงเหล็กเขาดูแข็งแรงมากนะ แต่พอเรามองลงไปมันรู้สึกเสียวท้องแปลกๆค่ะทุกคน แล้วก็สะพานนี้นะคะ เป็นสะพานข้ามช่องเขา ซึ่งจะมีแม่น้ำขั้นกลางใช่ไหมคะ จากที่เดินทางปกติเนี่ย4 ชั่วโมงนะคะ เขาทำมาลดเวลาการเดินทาง ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นทุกคน ที่จีนคือแบบต้องที่1ของโลกเท่านั้นนะเขาถึงจะแบบ ทำถึงค่ะ I love หลังจากดูสะพานจบแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นที่พักของเรา1คืนนะคะทุกคน ที่พักเนี่ยไม่ได้ห่างจากเมืองโบราณเลย เดินไปนิดเดียวก็ถึงค่ะ เงียบสงบแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย
Going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance.
สั่งน้ำเลมอนน้ำผึ้งค่ะ ทั้งหมด 15 หยวนเนาะ
17 หยวน
17 หยวน
ใช่หมดเขาน่าจะเขียนว่าหมดอ่ะ 5
If I go,
เข้าไปข้างในก่อนไหม
I'm not home. I wanna know, can we trust the stars above to let us know how to go?
อันนี้อร่อย
Oh.
ร้านเช่าชุดตอนเนี้ยนี่นะเมื่อกี้นางเดินใส่ชุดนี้ไป
ตรงนี้เหรอ เออ นั่นแหละ อืม ส้มแล้วเหรอ
ชุดส้มกับชุดเมื่อกี้ชุดชมพูนั้นก็เหมือนร้านโน้นเอาทุกคนหมู่บ้านโบราณเฟิงเจิ้นคือมันดูแบบกว้างมากคือแบบเดินเหนื่อยมาก มันใหญ่มากจริงคือตอนนี้เพื่อนกำลังแต่งตัวอยู่ เพราะว่าเพื่อนจะเป็นนางฟ้าเฟิงหลงเจิ้นแต่ทีนี้ใช่เฟิงหลงเจิ้นเลยนะเพื่อนจะเป็นนางฟ้า แต่เราก็คือมาถ่าย vlog ตรงนี้คือตอนนี้เพื่อนยังไม่เสร็จแล้วคือเพื่อนแต่งตัวไกลมากจากตรงนี้แล้วคือเพื่อนจะเดินมาหาฉันถูกไหมไม่ถูกแน่นอน
I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Too many problems. I'm already lost, yeah. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful lights. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me, oh my mind. I'm trying to keep it sober, sober, sober. Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. I keep stepping off all times, I'm picking love and over.
ไหนดูหน้าหน่อยดิ อลังการยิ่งใหญ่เวอร์วัง
สวยจ้ะ
สวยจึ้ง
คื ไม่ได้เลยเห็นทรงผมแล้ว เออ มันต้องที่สุดแล้วไหม
จ้างช่างปุ๊บ เอากระเป๋ามานี่เอากระเป๋ามานี่
นี่นะคะ เพื่อนรักก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ มาพร้อมช่างค่ะทุกคนคือแบบช่างดูแลดีมาก แล้วบอกเลยว่ารูปทุกรูปนะถ่ายออกมาสวยมากๆนะคะ ค่าเช่าชุดบวกค่าช่างเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิน 3,000 นะรักจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเพื่อนจ่ายนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวรักถามเพื่อนให้นะคะ แต่แบบโอ้โห เมืองทั้งเมืองค่ะทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากๆนะคะ แต่ก็คือน่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่เมืองทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นอุตสาหกรรมการถ่ายภาพแบบทุกคนต้องแต่งตัวเป็นสาวชาวจีน หนุ่มชาวจีน แล้วทุกคนดูนะบรรยากาศคือเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยค่ะ
อุ๊ย วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงนางงามนะ
แม่
ใช่ผู้ชายจีนบอกชาม
ชอบ
สวยเพื่อนสวย
เขินไม่ไหว
พี่ดอก
เขินไม่ไหว
งามมากแล้วคือฟูหลงเจิ้นสวยมากทุกคนเอ้ยฟูหลงเจิ้นอีกแล้ว เฟิ่งหวงเฟิ่งหวง
บรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็จะมีเพลงประกอบแสงสีเสียงต่างๆนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านน้ำ ร้านเครื่องดื่มนะคะ ผับบาร์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี feel แบบว่าโซน street food อยู่ถัดไปนะคะ ก็สามารถเดินได้รอบๆเลย แต่จะบอกเลยนะว่า มันกว้างมากค่ะทุกคน คือเดินจนปวดเท้าเลยนะ เอาดีๆ จริงๆถ้าใครมีเวลานะพักที่นี่สัก1วัน1คืนน่ะเต็มๆอะค่ะ น่าจะเดินรอบแล้วก็น่าจะคุ้มนะคะ แต่ว่าของรักเนี่ยทัวร์เนี่ยมาถึงตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ เย็นก็พอดิบพอดีนะคะ ไม่ถึงกับ late จนเกินไป ก็มีเวลาเดินช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งช่วงกลางวันนิดนึง แล้วก็ตกกลางคืนนะคะ ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังพอดีเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากมาเอง มากับทัวร์เนี่ยก็คือจัดเวลาได้แบบค่อนข้างจะ relax เลย แต่ถ้าตั้งใจจะมาถ่ายรูปนะทุกคนบอกเลยว่าถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างจะหลายชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินที่เหลือเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมากขึ้นนะคะทุกคน แต่ถ้าใครตั้งใจจะมาแค่เดินเที่ยวดูบรรยากาศทานอาหารนั่งจิบเบียร์เบาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะชิลมากนะคะ แต่ถ้าใครจะเป็นแบบว่าแต่งตัวเป็นสาวชาวเมืองอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบว่าเหนื่อยกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ ก็มันก็ต้องแลกกันเนาะทุกคน แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแบบว่าการท่องเที่ยวแต่ละคน
I keep wanting you too long.
นะ
I keep tripping on myself, thinking you're my lover. I've been way too long. Honestly, baby, I can't tell you why we can't be standing by each other's side. I wanna know my true feelings Inside, give me some time. Oh, oh, we'll bring it in a simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds.
นอก อันนี้คือ
We'll try to take it one by
ฟงเชน โอ้มันดูแบบหอมกลิ่นกะปิยังไงไม่รู้อะ
อ่าใส่เผ็ดใส่เผ็ดโอเค ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเผื่อแดกไม่ได้10 หยวน10 หยวน
เพื่อน อร่อยไหมก่อน
อร่อย
โอเค
รสชาติแบบกุ้งเกือบ 50%เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณ 70%เออ
100%
เดินไปเดินมาหิวนะคะ ช่วงท้ายคลิปเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอรีวิวอาหารล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนจับตาดูให้ดีนะคะ
มึงแต่นี่ไม่ใส่เส้นใส่ก๋วยเตี๋ยว ถ้าเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ขายนะ ไม่ใช่สรุปไม่ใช่หม่าล่า
ไม่หรอก ตอนนี้อยู่ร้าน กินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน นี่นะคะ
อืม
อร่อยหวานคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเดินขึ้นมา เฟิ่งหง เจอประตูเรือขวามืออยู่ขวามือเลย
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเบคอน
อร่อยนี่มีพริกเอามา
เอามาไหน
อยากเป็นพริกอันนี้นะ
เออ ใส่พริกลงไป เล็กน้อยก่อน
อร่อยว่ะ
ไหนมาชิมดิอุ้ยแต่ไม่ชิมไม่ได้มันเนื้อใช่ไหม
ชิมน้ำเลย
ไม่เอา
ทำผิดต่อเจ้าแม่กวนอิม
เออ มาถึงถิ่นแล้ว มาผิดที่นี่ก็กระไรอยู่ไหม โอ้
นี่นะคะเต้าหู้เหม็นนะคะครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
เหมือนกันกูก็ครั้งแรก
ไม่เคยลองเลย หน้าตามันคือเหมือนเต้าหู้ถ่านอะ
เออ
ไหนขอดมก่อนคือเขาใส่เครื่องอะไรมาให้ด้วยเนาะ ไม่เห็นเหม็นนะ
อาจจะเป็น Original China เพราะว่าที่อื่นเหม็นมาก อร่อยไหม
อร่อย
อุ้ย
กรอบนอกนุ่มใน
ไหนเอามาชิมดีวะ
แล้วไม่มีความเหม็นเลยไม่มีเลย
ทำไมคนอื่นเขาบอกเหม็นนะ
ไม่รู้อ่ะ
ซอสด้วยไหม
เออซอสด้วยหรือเปล่าแล้วก็คือร้านนี้คนเข้าคิวเยอะไงเราก็เลยตามเขา
เออ อร่อยฉ่ำ ฉ่ำมากเต้าหู้เหม็น confirm ได้เพื่อน confirm
อืมอร่อย8 หยวนเองทั้งหมดนี่
40 บาทเนาะ
40 บาท
ราคาไทยไทย
ใช่
มันเลิศมาก
ก็ว่าทำไมแบบคนจีนต่อแถวคิวยาวคิวยาว
ใช่ซื้อทีเป็นหม้ออะ
อืม
เบากว่า หม่าล่าไทยเนาะ
อันนี้เบากว่า
อืม
แต่ว่าตอนเขาถามแล้วไง
มีความเครื่องเทศหน่อยๆเนาะ
มีความเครื่องเทศ แต่เขาถามเราแล้วว่าใส่อย่างนี้ไหมเราก็บอกโอเคใส่แต่เราไม่ได้บอกให้เขาใส่มากใส่น้อยอ่ะ
เออ เออเออ
เราพูดไม่รู้เรื่อง
อันนี้นะถ้าเป็นหม่าล่าไต้หวันนะจะไม่อร่อยเท่านี้เลยอันนี้คือ feel ใกล้เคียงรสชาติหม่าล่าไทยมาก
ใช่
อร่อยอร่อยทุกคน
แต่ว่าความเครื่องเทศมันความสมุนไพรมันเหมือนมันเป็นเหมือนของสดมากกว่า
เออ
บ้านเราก็คือมันเป็นหม่าล่าแห้งแบบเป็นผงไปแล้วไงแต่นี่คือแบบสดเครื่องปรุงคือ
เออเออเออ
หอมตีขึ้น
หอม อร่อย
ทุกคนเราเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ รอ EP หน้านะคะ ไม่แน่ใจว่าทริป China ยังมี EP หน้าอีกไหมนะ เพราะว่า footage มีเยอะมากแล้วก็ปรับปนกันไป ตอนนี้เริ่มงงแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ EP 4 เนาะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย